พูดถึงเหตุการณ์หุ้นบ้านปูนะคะโดนถล่มมาพรวดๆเลยนะคะตอนนี้ก็มีแรงขายออกมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ค่ะ ตอนนี้ราคาลงมาที่ 18 บาท 60 สตางค์นะคะแต่ว่าคุณเอกภาวินได้นับคลื่นกลยุทธ์ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะทำให้เราเห็นเหตุการณ์ณจุดนั้นนะคะ ว่า
ครับ
แนวรับที่คุณเอกภาวินพูดถึงไว้ตรงบริเวณ 17-18 เห็นแล้วแหละงานนี้สำหรับหุ้นบ้านปูนะคะ
ครับใช่ครับก็มองคือถ้าย้อนไป ที่บอกว่ามันแกว่งในกรอบสามเหลี่ยมนะครับที่รอการ
ค่ะ
breakout ใช่ไหมครับปรากฏเอ้ยมันเลือกเบรกขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปทดสอบประมาณสัก20 บาท ใกล้ๆ21นะครับแล้วก็
ค่ะ
ถึงตอนนั้นเริ่มหักตัวลงก็เริ่มเตือนแล้วว่าเอ้ยมันอาจจะเป็น ขึ้นมาปิดเป็นคลื่น5ก็ได้นะแล้วคลื่น4ที่ผ่านมา แกว่งสามเหลี่ยมเป็นคลื่น4นะครับแล้วก็ปิดคลื่น5ไปแล้วที่ประมาณ20 21 บาทนะครับซึ่งคลื่น5มันสั้นมากเลยนะครับแล้วก็เริ่มหลุดต่ำกว่า ประมาณ
นะคะ
19 บาทลงมานะครับ ก็ตอนนี้ภาพก็อาจจะเป็นภาพที่ชัดขึ้นว่ามันน่าจะเป็นภาพของรอบการพักตัวก่อนเลยนะครับของระลอก ระดับ daily chart ถ้าไปดูจะเห็นภาพของการปรับตัวขึ้นมา5คลื่นนะครับเนี่ย
ฟีดยังฟีดยัง ฟีดแล้วค่ะ
ก็ลองวัดทั้งรอบดูจะได้แนวรับแนวแรกนะครับที่ตรงกับฟิโบนัชชีระดับ
ฟีดยัง ค่ะ
61.8% อยู่ประมาณสัก 17.8 หรือว่าประมาณ18 บาทที่เป็นแนวรับแรกนะครับตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
แนวโน้มบ้านปูที่คุยกับพี่ม่อนใน ช่วงบ่ายนะครับ
บ่าย ค่ะ ค่ะถ้าเหตุการณ์บ้านปูที่คุณเอกภาวินวัดให้เป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้เราจะมีรายละเอียดที่นี่ต่อนะคะนักลงทุนช่วง 4 โมงเย็นที่ช่องสุวรรณภูมินั่นเองนะคะเราจะมีต่อเนื่องกันนะคะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณอ๋องค่ะว่าบ้านปูเจอซะแล้วนะคะช็อตนี้ตุ้มลงมาในช่วงบ่ายนะคะ
ครับ
อ่ะ
ก็ตอนที่เหมือนหุ้นหลายๆตัวนะครับที่
ค่ะ
ขึ้นมาเยอะก็เป็นเป้าในการขายทำกำไรเรียกว่าแบบทยอยเช็คบิลนะครับว่าง่ายๆคือ
ค่ะเช็ค
คนมีกำไรก็ขายออกมาก่อนนะครับถ้าเรา
ค่ะ
เหมือนไปไล่หุ้นนะครับเข้าไปสูงแล้วเราจะหวังโมเมนตัมในการปรับตัวขึ้นต่อมันไม่ใช่นะครับต่ำกว่าก็ต้องยอมคัดลอสถอยออกมาก่อนนะครับไม่เช่นนั้นมันก็อาจจะ เป็นภาพ ของการติดหุ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะนักลงทุนที่ติดตามหุ้นบ้านปูถ้าหากเหตุการณ์ตอนนี้ตลาดยังไม่ปิดแล้วฮะคุณอ๋องค่ะตรงนี้ยังไงต่อคะ ต้นทุนแต่ละต้นทุน
ครับ ก็ยังต้องขายอยู่พี่เพราะว่า86ใช่ไหมครับมันก็อาจจะลงได้ประมาณ60ตังค์70ตังค์80ตังค์อ่ะถือว่าประมาณ17 8 18 บาทอ่ะ นะครับเราค่อย
ค่ะ
rebound ขึ้นมาก่อนแต่ว่าจะไปยุ่งก็อย่าเพิ่งเข้าเลยครับ มันก็ยังปรับตัวลงได้อยู่ส่วน คนที่มีทุนประมาณ20เดี๋ยวว่า19 บาทกลางๆก็รอ จังหวะในการดีดกลับขึ้นมาก็ยังต้องเน้นขายอยู่ครับโอกาส ยังมองปรับตัวลงได้ต่อก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ครับผม
นั่นก็เป็นเหตุการณ์หุ้นบ้านปูนะคะนักทุนมีตัว B อีกตัวหนึ่งโดนกระแทกลงมาคือ B-Land นะคะก็ตกลงแล้วครม.นะคะก็ต้องตีกลับเรื่องราวของรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับสีเหลืองนะคะหุ้น B-Land แนวรับตรงนี้นะคะบาท87ลงมา3สตางค์เอาไงต่อคะ
ครับบีแลนด์ก็ยังรับได้นะครับก็ไม่เหนือความคาดหมายมากเท่าไหร่นะเพราะว่าการฟื้นตัวมาอาจจะเป็นแค่การดีดสลับของในช่วงที่มันเป็น corrective wave อยู่นะครับคือขึ้นมามันยังไม่ใช่ impulse นะครับแต่ลงมันก็ผมว่าประมาณ 1.8 1.8 1.7 1.75 ประมาณนี้ครับผมว่าน่าจะอยู่ครับก็ถ้าใครเน้นถือยาวก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับ target เหมือนเดิมเลยคือประมาณ 2.50 บาทนะครับที่ประมาณเทรดประมาณเท่า book กันแหละนะครับตอนนี้ก็ย่อลงมา ถ้าจะซื้อก็รอเล็งประมาณสักใกล้ๆ 1.80 ซื้อถือได้เหมือนกันนะครับเป็นหุ้นซื้อลงทุนใครมีอยู่ ถ้าอยากซื้อเฉลี่ยถ้าสมมติติดประมาณ 1.9 นะครับ ควรจะซื้ออีกทีหนึ่ง เห็นประมาณ 1.8 ลงมาค่อยซื้อตอนนี้ก็ยังไม่ต้องซื้อถ้ามันลงไม่ต่ำกว่าก็ไม่ต้องซื้อครับเพราะ 1.9 มันก็เป็นราคาที่ไม่ถูกไม่แพงแต่ว่า ควรรอซื้อเฉลี่ยลงมาเพื่อเวทต้นทุนนะครับแต่ใครมีประมาณ 1.7 นะครับ 1.6 1.5 เนี่ยซื้อถือต่อได้ยาวๆยังมองเหมือนเดิมครับอาจจะเป็นแค่ปัจจัยลบระยะสั้นกดดันเข้ามาครับแต่ภาพรวมก็ไม่ได้ผิดจากที่มองนะก็คือ downside น่าจะประมาณสัก 1.75 1.8 ประมาณนี้ครับผม
คุณอดิศรนะคะสมบูรณ์ศักดิ์บอกว่าติด TKN ที่ 29 บาทต้องรอดูข้อมูล Business Line ในวันพรุ่งนี้นะคะคุณเอกภวินอธิบายละเอียด TKN ไปแล้วเนาะ
ครับ
ได้
ก็ต้องรอ rebound ก่อน
จ้า rebound
ครับประมาณสักหลักประมาณสัก20กลางๆเนี่ยอาจจะ rebound กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
คุณเอกภาวินอธิบายชัดมากเลยนะฮะเหตุการณ์ที่รายการได้นำเสนอช่วงบ่ายใน Facebook Live ใครที่พลาดวันนี้นะฮะติดตามข้อมูลได้ในช่องสุวรรณภูมิพรุ่งนี้อีกนะคะอ่ะจบแล้วนะคะ TKN นะคะคุณอ๋องค่ะเดี๋ยวเราไปเกาะติดสถานการณ์ในส่วนของตลาดหุ้นวันนี้นะคะแรงย่อลงมาที่บริเวณ 1,558 ลบไป 5 จุดวอลุ่มการซื้อขาย 35,000 ล้านบ้านปูถูกถล่มกับเท่าแก่น้อยถูกถล่ม2ตัวนะคะตอนนี้เองแนวรับของตัวเซ็ตน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณอ๋องคะ
ครับ ตัวเซ็ตนะก็อาจจะภาพไม่ค่อยดีนะครับอย่างที่มองไว้ ตอนนี้ การดีดขึ้นมาทุกครั้งมันก็อาจจะเป็นจุดต่ำจุดสูงที่ต่ำลงมาละนะครับคือจาก1575นะครับไม่ผ่าน ล่าสุดแกว่งไซด์เวย์ วันจันทร์อังคาร นะครับวันเมื่อวานของวันนี้ไม่ผ่าน1570ตอนนี้เริ่มลงมากรอบล่างหลุด1565มาละเพราะฉะนั้น มันก็จะมีกรอบบน1565เนี่ยถ้าจะดี กลับมาดีครั้งต้องย้อนกลับขึ้นมากรอบไม่เช่นนั้นก็จะเป็น ภาพของ การปรับตัวลงละในภาพรวมนะครับซึ่งแนวรับถัดไปเนี่ยอยู่ใน แนว 1,550 นะครับมากกว่านั้นก็จะมีในโซน 1530 1540 ครับก็ยังเป็นภาพของผมมองน่าจะเป็นการซิกแซกลง นะครับโดยเฉพาะ ถ้าสิ้นสุดการประกาศงบไปแล้วจริงๆนี่มันก็เริ่มโชว์นะว่า ตัวไหนที่งบไม่ดีเท่ากับคาดอ่ะมันก็จะเริ่มลงซึ่งส่วนใหญ่แปลกนะงบไม่ค่อยดีไตรมาสหนึ่งในเฉพาะหุ้น พวกขนาดกลางที่รายงานมาเนี่ยเป็นภาพชะลอตัว ทั้งนั้นเลยนะครับก็เลย อาจจะไม่ต้องรอ ที่บอกแล้วคือเสร็จสิ้นการประกาศงบก็จะลงอาจจะเริ่มลงแล้วก็ได้นะครับเพราะว่า งบมันไม่ค่อยดีที่คาดไว้นะครับในแต่ละตัวที่ออกมาครับผมก็ตลาดสรุปยังภาพไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ผมขอมอนิเตอร์หุ้น ที่ผมดูนะครับพี่ก็
เชิญค่ะ
ยังเน้นกรอบล่างระยะสั้นที่มอนิเตอร์ไว้นะครับอย่าง SVOA เนี่ยเริ่มหลุดลงมาแล้วเห็นทำ low ที่ประมาณ 1.42 แล้วเด้งขึ้นมาที่ 1.44 เพราะฉะนั้นควรจะออกมาละนะครับหรือเต็มที่เลยประมาณ 1.41 แต่ก็ตามมันเริ่มหลุด กรอบล่างที่มองแล้วก็ควรจะออกมาบ้างนะครับหรือขายลดความเสี่ยงออกมา ก็ดีนะครับเพราะว่า จะจำกัดความเสี่ยงนะครับเราเล่นเทรดหุ้นต่ำกว่ากรอบที่เรามองก็ต้องยอม cut loss นะครับอันนี้คือSUA ที่ผมพยายามชี้ว่ามันเริ่มหลุดกรอบล่างที่ผมมอง นะครับ
ค่ะ
ส่วนWIIK 4.98 นะครับอันนี้ให้ถือไว้ก่อนจะดูกรอบล่างไว้นะครับต่ำกว่าไม่ค่อยดีละ แล้วก็ PACE Press นะครับ3.08 นะครับยังเน้นแนวนี้ไว้ก่อนไม่ต่ำกว่ายังถือได้อยู่นะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็จะมีอย่างทานิลิสซิ่งนะครับก็ประมาณ5 บาท 4.9 เหมือนเดิมแนวเดิมนะครับ ไม่ต่ำกว่ายังถือได้ต่ำกว่าควรจะออกมาก่อนนะครับด้านซีรีส์ M17 เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตวันพฤหัสนะครับจะอัปเดตอีกทีนึงพอดีไม่ได้อยู่หน้าจอแล้วแต่มันเริ่มปรับตัวลงมาละนะครับอาจจะเดี๋ยวให้เน้นเป็น position short แล้วแต่จะดูว่าจะเปิดแนวไหนเดี๋ยวอัปเดตทีวันพฤหัส
พฤหัสฮะ
นะครับครับส่วนทองคำก็ พอดี
ค่ะ
อยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวเว้นซีก่อนเดี๋ยวดูอัปเดตวันพฤหัสให้อีกเช่นเดียวกันครับ
ได้ค่ะคุณอ๋องขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณเอกภาวินนะคะที่ได้ติดตาม